สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ การฟังสัดส่วนโน้ตหรือฟังโสตประสาทง่ายๆสำหรับพื้นฐานในการแกะโน้ตกลองชุดนะครับผมซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 EP ที่ 4 นะครับผมใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมให้ย้อนกลับไป 3 คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับจะได้ไม่งงนะครับซึ่งวันนี้ผมเอามาฝากอีก 3 แบบฝึกหัดนะครับผมลองดูนะครับเช่นเคยนะครับผมอย่างละ 2 รอบแล้วก็เฉลยอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผมแบบฝึกหัดที่ 1 เลยดีกว่านะครับผม one two three five อีกรอบหนึ่งนะครับ3 ไป เราไปต่อที่แบบฝึกที่ 2 เลยดีกว่านะครับผม one two three five อีกรอบหนึ่งนะครับแบบฝึกที่2 3 ไป ไปต่อที่แบบฝึกที่ 3 เลยใบ้ก่อนแบบฝึกที่3เนี่ยจะมีสัดส่วนพิเศษเข้ามานิดนึงแล้วกันนะครับผม ไปฟังแบบฝึกที่ 3 นะครับ one two three five อีกรอบหนึ่งนะครับผม one two three five เราเขียนดูแล้วกันนะครับแบบฝึกที่ 1 2 3สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเฉลยแล้วใครผิดใครถูกกี่ข้อคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ